เอาราดไปเลย โอ้โห สุดเท่านั้น วิว วิว ปี๊ด <laughs> Hello everyone everywhere สวัสดีครับลุงอ้วนนะครับ จากลูกอีสานพากินพาเที่ยว มาพี่น้องมา เอ้า มีแนวส้มแข้วมาฝากพี่ต้อนน้องอีกคือเก่าครับ ก็ต้องถือว่ากินดูจักหน่อย เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูกาลของเพิ่นนะครับ เอ้า ลูกเหมาพี่น้อง นี่ ลูกเหมาป่านะครับ ลูกเหมาป่า สายพันธุ์ใหญ่ เนี่ย ฉ่ำๆ เลย อ่ะ เป็นพวงเป็นพวงมาเลย กับบรรยากาศดีๆ คือเก่าเลยครับพี่น้อง เนี่ย นี่ครับ น้ำจิ้มเด้อบัดนี้ น้ำจิ้มข้นๆ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อี โอ้โห มา มา แซ่บๆ เหมือนกันครับ อ่ะ เอาใจสายส้มแข้ว อันนี้ก็ต้องบอกว่า มันจะมีจับๆ จับๆ เนี่ยน้อยพี่น้อง กินของเปรี้ยวเนาะ อย่าว่ากันเนาะ นี่ โอ้โห อ๋อ คิดถึงสมัยเป็นเด็กน้อย พี่น้อง สวยพี่น้อง อื้อหือ ราดลงไปเลย มาพี่น้อง ลูกเหมาป่า ส้ม ปี๊ด เอาพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ นี่ บอมเลยพี่น้อง ลุงอ้วนว่าบ่สะใจ เอาสิว่าพี่น้อง เอาลาดไปเลย โอ้โห มันคือสะใจดี หอมเลย ลุงอ้วนว่าน้ำมันหน่อย เหลืออยู่หน่อยนึงพี่น้อง ใส่หมดเลย อื้อหือ อ้าว สุดเท่านั้นไปเนี่ย วอร์มเลย พวงละคำ รูดอย่างเดียว หมากเม่าแจ่วปลาร้า เหลือจักหน่อยพี่น้องเด้อ เหลือบ่ใส่แล้วเหงื่อ ว่ากินหยังก็พอได้อยู่ บรรยากาศมันดีเนาะ เอา อันไหน สุดเท่านั้น อ้าว พี่น้อง โอ้ <laughs> เอา ถือว่าสุดเท่านั้นครับ สำหรับมื้อนี้ หมากเม่าครับ หรือหมากข้าวเม่าเฮานี่แหละ ลูกเม่าหรือหมากข้าวเม่า อ่ะ ถือว่าเป็นผลไม้พื้นบ้านบ่ ผลไม้พื้นบ้านตามฤดูกาล เอา ถือว่าได้กินช่วงหน้าฝน หน้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ นี่แหละ ลุงอ้วนไปเก็บเทิงภูเขานี่ บ่ได้ไปเก็บดอก ป้าข้างบ้านมันเก็บมาฝากนะ ลูกเม่า ถือว่าเปรี้ยวจี๊ดจ๊าด เอาใจสายส้มแข้ว ก็แซ่บครับ ถือว่าเป็นผลไม้หายากชนิดหนึ่ง เอาพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงอ้วนหน่อยเด้อครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ ปูนปูน